สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับออฟฟี่นะครับในช่วง PR พาเมาส์ครับรายการที่พาคุณผู้ชมไปเปิดตาได้เห็นค้นหาคำตอบที่คุณอยากรู้นะครับจากปากดาราและเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังของเมืองไทยนะครับแล้ววันนี้นะครับออฟพาคุณผู้ชมมางานบวงสรวงละคร 2 เรื่อง 2 รสนะครับจากวิกหมอชิตนะครับหรือช่อง7สีของเรานั่นเองนะครับกับละครเรื่องไฟมารนะครับกับร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวงนะครับในครั้งนี้นะครับเขามีนักแสดงแบบว่าอุ่นหนาฝาคั่งเลย แต่จะเป็นใครกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับออฟอยู่กับนักแสดงนะครับถึง 2 เรื่องเลยวันนี้เขาจะมาบวงสรวงละครเรื่องอะไรนะครับอยู่กับแม็กซ์แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นว่าวันนี้เราแบบว่าควบ2เรื่องเลยในการบวงสรวงครั้งนี้ครับ
ใช่ครับ เรื่องไฟมารกับเรื่องร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวง
เรามาพูดถึงไฟมารก่อนเลยบุคลิกลักษณะตัวละครเป็นประมาณ
ไฟมาร รับบทเป็นพลดครับผมพลดเป็นหนุ่มวิศวกรซึ่งก็เหมือนเป็นเพื่อนนางเอกแล้วก็หลงรักนางเอกมาตั้งนานแล้วไงครับ ก็คือคอยตามประกบดูแล take care ทั้งเรื่องเลยครับผม
และอีกเรื่องหนึ่งนะครับบทบาทแตกต่างกันไหมครับ
อีกเรื่องหนึ่งเล่นเป็นชายธง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแนวคุณหนูนิดนึงนะเป็นลูกในธนาคารครับแล้วก็อันนี้ก็คือ หลงรักนางเอกมานานแล้วเหมือนกัน <laughs> สองเรื่องเลยครับ
รักเขาข้างเดียวอะไรอย่างนี้
ใช่ครับสองเรื่องเลย
เห็นว่ามันแบบเป็นการแบบว่ามาเยือนที่หมอชิตครั้งแรกด้วยเป็นละครเรื่องแรกเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่ ก็ ขอบคุณทางผู้ใหญ่มากครับที่ให้โอกาสแล้วก็คือผมเจอละครหลายเรื่องมากแสดงว่าคือก็ขอบคุณที่ผู้ใหญ่แบบว่าเชื่อว่าเราทำได้เพราะฉะนั้นผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
เออ แล้วไฟมันก็จะ on air แล้วอยากมีอะไรฝากบอกแฟนๆชาวรายการ PR Variety ไหมครับ
ครับก็ฝากถึงละคร
เออ
เรื่องไฟมารนะครับผมทางช่อง7นะครับซึ่งเราจะ on วันที่5นี้แล้วนะครับผมซึ่งเราแน่นอนละครนี้เราแบบว่าไฟลุกเลยไฟมารไฟลุกเลยคือถ่ายไป
เออ ครับ อืม
on ไปครับก็อยากให้ติดตามด้วยแล้วกันเพราะว่าละครเรื่องนี้ก็ทางพี่หลุยเองก็คือลงมาลุยดูเองด้วยเลยครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าผมเชื่อว่าเข้มข้นแล้วก็เรื่องสนุกแน่นอน
ครับ เออ อ่ะผลงานเพลงอะไรอย่างนี้จะได้เห็นแม็กอะไรยังไงไหมครับ
จะเป็นแนว musical มากกว่าละครเวทีครับเรื่องโกหลังวัง The Musical ต้นเดือนพฤศจิกครับ
อ๋อ อืมครับคุณผู้ชมครับใครนะครับที่เป็นแฟนคลับของแม็กนะครับก็อย่าลืมติดตามชมละครถึง2เรื่อง2รสนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับนักแสดงสาวสวยนะครับไวทินของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปให้เขาแนะนำตัวกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมเลยครับ
สวัสดีค่ะฮาน่าลีวิสค่ะ
หลายๆคนคนจะคุ้นๆหน้าน้องนะครับมาจากเวทีประกวดมิสทีนไทยแลนด์ใช่ไหมครับ
ใช่
ละครเรื่องนี้เป็นฮาน่าแรกเป็นอะไรครับจากละครเรื่องอะไรเอ่ย
ก็ รับบทเป็นธารินค่ะก็เป็นแบบว่าเป็น
ครับ
ผู้หญิงแบบขี้หึงแบบเหวี่ยงเหวี่ยงวินวินนิ่งๆแบบหวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็นละครเรื่องแรกของเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบต้องมาเล่นบทที่แบบขี้วีนอะไรอย่างนี้มันที่แบบว่าตรงกันข้ามแบบน้องฮาน่าเลยดูท่าจะเรียบร้อยอะไรอย่างนี้เออ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็แบบว่าพยายาม
อืม
เรียน acting ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็แบบฝึกฝนแบบ ว่าต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วในเรื่องนี้แบบว่าได้มีการถ่ายทำไปบ้างยังครับ
ก็ยังค่ะ ก็เพิ่งจะบวงสรวงไป
อืม แล้วแบบว่าดูแล้วจากบรรยากาศในกองอะไรอย่างเงี้ย น่าจะแบบว่าใครเข้าขากับเรามากที่สุดครับแบบมีอะไรอยากจะเมาส์แบบเพื่อนๆนักแสดงด้วยกันไหม
ก็ยัง <chuckles> ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเพิ่งมาเจอพวกพี่ๆเขาครั้งแรกค่ะก็แต่พวกพี่เขาก็แบบดูน่ารักกันดีอะค่ะแบบว่ามาถึงก็ทักทายเราอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม อ่า
ก็ดูแบบน่ารักอบอุ่นดี
อ่ะ งั้นให้น้องฮาน่าฝากเนื้อฝากตัวกับพวกพี่ๆนักแสดงของเราดีกว่าเนาะ
ค่ะก็ฝากผลงานเรื่องแรกฮาน่าด้วยนะคะร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวงนะคะเป็นผลงาน
อ่า ครับ
ละครชิ้นแรกของฮาน่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมเลยครับ
สวัสดีครับผมไม้รณพันธ์ครับในเรื่อง
อ่า
รับบทเป็น อนบเอ้ยพันนบพันลบอันลบสักอย่างหนึ่งอ่านคร่าวๆเมื่อกี้ครับผม
อ๋อเพราะว่าละครยังไม่ได้ถ่ายทำ
ใช่ค่ะไม่ถ่ายเลย
ครับเป็นไง
หยกธัญการรับบทเป็นออนค่ะ
ครับ
ก็เป็นสาวสวยเลิศเชิดหญิงบ้านรวยแต่จริงๆแล้ว
เรื่องนี้
บ้านรวยมาก
ก็แบบว่า เริ่มจนแล้วว่าอะไรนะพ่อแม่เสียชีวิตใช่ไหม
ครับ พ่อแม่เสียชีวิตก็เริ่มบ้านหยกก็เริ่มจนเลย
แต่ก็ยังคงแบบใช้ชีวิตหรูหราอยู่ฟุ้งเฟ้อ
เรียกได้ว่าเป็นบทร้ายในเรื่องเลย
ฟุ้งเฟ้ออยู่ ก็ไม่ได้ร้ายอะค่ะ
ไม่ร้ายไม่ร้ายนะของผมไม่ร้ายนะของผมเนี่ยจะชอบหยก
อืม
คอยแบบ take care ดูแลหยกคอยช่วยเหลือหยกตลอดเวลาแบบเอาความดีเข้าสู้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เรียกได้ว่าแบบเอาความดีแบบชนะความดีอะไรอย่างนี้ให้เขา
ใช่
ใช่
เห็นใจอะไรอย่างนี้แล้วค่อยขอรักอะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับจริงๆ
แล้วเป็นยังไงบ้างต้องมาคู่กัน
ครับ อืม
เออเพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยนะดู
เบื่อ
เฮ้ยอย่าก่อนผมดิ
อยาก คู่คนอื่นบ้างอะ
อ่ะ
เฮ้ยแต่คู่กับคนอื่นจะเขินนะ
ไม่ใช่เราไม่ได้คิดคนเดียวอันนี้ก็คิดเหมือนกัน <laughs> อยากคู่กับผู้หญิงคนอื่นบ้างแต่ไม่แต่จริงๆเราสนิทกันเราทำงานด้วยกันง่ายค่ะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาไม่เล่นไม่ออกเขินอะไรอย่างเงี้ยคือปุ๊บปั๊บก็ถึงเวลาเล่นได้เลย
มันสะดวกสบายกับ การทำงานเหมือนไม่ต้องเวลาเราเปลี่ยนกองถ่ายไปถ่ายเรื่องใหม่เนี่ยแล้วก็ต้องไปเจอนักแสดงใหม่ๆเนี่ยเราก็ต้องเหมือนเปลี่ยนเจอคนใหม่ต้องปรับใหม่แต่กระหยกเนี่ยเล่นกันกี่เรื่องกี่เรื่องก็สนิทกันอยู่แล้วก็ทำให้แบบ
แบบต้องปรับ เออ
คือจูนกันติดแล้ว
อ่ะอยากจะเมาส์คนในกองหรืออยากจะฝากบอกใครเป็นพิเศษเลยไหมครับเกี่ยวกับละคร
เมาส์คนในกองเหรอคะ
ก็ฝากคนเขียนบทนะฮะว่าอย่าให้แต่พระเอกกับนางเอกจูบกันให้พระรองจูบกันบ้างก็ได้
พระรองพระเอกจูบกัน
ไม่ใช่ไอ้บ้า
ไม่ใช่เหรอ
เราเล่นนะเราเล่น
อันนั้นก็ต้องอีกอย่างหนึ่งครับอ่ะครับคุณผู้ชมเลยนะครับก็ฝากละครเรื่องร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวงไว้ด้วยครับพบกับไม้กับพี่หยกได้ครับวันนี้ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับนักแสดงนะครับเป็นนางเอกเลยดีกว่านะครับใหม่ดาวิกานั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้แบบว่าสวยเชียวเลยเป็นไงบ้างครับกับละครเรื่องนี้ครับร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวง
ขอบคุณค่ะ ร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวงค่ะ
ครับบทบาทเป็นไงบ้างครับใหม่
รับบทเป็นอรนุชนะคะ ก็เป็นนักเรียนนอกค่ะ เป็นผู้ดีมีตระกูลนะคะ
ครับ
แต่ว่า เราติดดินเราเข้าคนง่ายค่ะ
อืม
ซึ่งผิดกับพี่ๆเราเลย พี่เราจะเป็นออกแนวแบบคนรวยที่จนไม่เป็น
ครับ อืม
แล้วเราก็เป็นแบบน้องเล็กสุดในบ้าน แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนในบ้าน
เออ เรื่องนี้ต้องมาคู่กับพี่เวียร์
ใช
อะไรอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับเข้าขาได้ไงดีไหมเออ
่ ดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่เวียก็ทุกคนก็รู้ว่าพี่เวียเป็นแบบนักแสดงที่มีความสามารถเนาะแล้วก็เป็นคนที่ดีมากๆ
เออ ครับ ครับ
ทุกคนร่วมงานกับพี่เวียก็ happy ทุกคนค่ะ
อืม เรื่องนี้จะเจอใหม่แบบดราม่าเจ้าน้ำตาเหมือนเรื่องแต่ก่อนไหม
อาจ จะตอนท้ายๆค่ะ แต่ตอนแรกเนี่ยขอสดใสก่อน
เออ
ขอเป็นแบบ เป็นนักเรียนนอกนิดนึงใช่แล้วก็ถูกแก้แค้นแล้วเดี๋ยวค่อยมาดราม่าทีหลังค่ะ
นอกอะไรอย่างงี้เออมันนิดนึงอะไรอย่างงี้
เพราะว่าพ่อเราเนี่ยไปทำไม่ดีกับแม่ของพระเอกเอาไว้
อ่ะเรื่องนี้เราได้เสน่ห์ลวงเรามีกลลวงอะไรที่จะมาพิชิตใจคนผู้ชมให้แบบว่ามาติดตามชมละครเรื่องนี้เออ
กลลวงใช่ไหมคะ
ใช่ อะไรดีไหม
ไม่มีกลลวงอ่ะแต่ว่ามีแต่ความจริงใจละครสนุก
กลลวงของใหม่คือความจริงใจอ่ะเชิญชวนเลยดีกว่าให้คุณผู้ชมมาชมละครเรื่องนี้ครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะก็เป็นอีกครั้งนะคะที่ใหม่มาเจอพี่เวียเนาะหลังจากที่ห่างหายไปนานแล้วค่ะก็ขอฝากด้วยค่ะร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวงค่ะ ของดาราวิดีโอ
คุณผู้ชมครับใครที่เห็นความสดใสน่ารักของใหม่นะครับอย่าลืมติดตามชมละครเรื่องนี้ครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ ออมก็มาอยู่กับนางเอกสาวสุดสวยนะครับฉัตรปริยฉัตรนะครับจากละครเรื่องไฟมารเองครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้มาแบบว่าเป็นสาวมั่นเลยผิดจากที่รู้แต่ก่อนเรื่องแต่ก่อนเลยเป็นยังไงบ้างครับกับ character ตัวละครเรื่องนี้ครับ
ใช่ค่ะก็ในเรื่องนี้ฉันเป็นนักข่าวด้วยก็เลยอาจจะแบบแต่งตัว
เฉียวๆแบบมั่นๆอะไรอย่างนี้
มั่นๆใช่ค่ะ แต่ว่าคือเป็นคนที่คือแบบไม่ได้แต่งตัวเปรี้ยวมากนะคะคือแบบทะมัดทะแมงเฉยๆค่ะเพราะในเรื่องเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแต่งตัวแต่ว่าวันนี้อาจจะพิเศษหน่อยเพราะว่ามาบวงสรวงอะไรเงี้ย
ครับ แล้วผิดจาก character ตัวเองอย่างนี้มีบทมีอะไรหนักใจบ้างไหมครับ
ก็ส่วนมากจะหนักใจเรื่องดราม่าค่ะเพราะว่าเรื่องนี้แบบเยอะมากซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับว่าตัวนางเอกเนี่ยจะมีปมเรื่องแม่ที่แบบทิ้งเราไปตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเรื่องนี้จะดราม่าแทบทั้งเรื่องเลยค่ะ
ครับ เออ เรื่องนี้ต้องมาเจอพอร์ชกันอีกแล้วมีอะไรอยากจะเมาส์หรือว่าการถ่ายทำไปแล้วด้วยเมาส์อะไรพอร์ชสักหน่อยไหมที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ย
ใช่ค่ะ โอ้ก็ไม่มีอะไรเมาค่ะก็แบบโอเคทำงานด้วยกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราคุ้นจากเรื่องที่แล้วแล้วก็แต่ว่าเรื่องนี้อาจจะแบบ
เออ อืม เออ
character ที่แบบเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
เวลาเล่นฉากแบบ อะไรด่ากันรุนแรงอะไรเงี้ยก็ใส่กันได้เต็มที่ค่ะ
การถ่ายทำจากละครเรื่องไฟมารนี่มีไปกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะครับเพราะว่าเห็นจะ on air แล้วด้วย
จริงๆนับเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลยค่ะ
เออแต่ว่าก็เกือบจะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
คือ ยังเลยค่ะเพิ่งเปิดกล้องได้สัปดาห์เดียวเอง
อ๋อแสดงว่าถ่ายไป on air ไปอะไรอย่างนี้เออ
ใช่ค่ะคือมีคิวแล้ว
มีอะไรอยากจะฝากบอกไหม
ค่ะก็อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามนะคะก็เป็นละครที่เข้มข้นแล้วก็ฉันว่าแบบหลายๆคนอาจจะชอบเนาะเพราะดูแล้วมันแบบ
ครับ เออ เออ
รู้สึกแซ่บอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าทุกคน คงจะสนุกแน่นอนนะคะสำหรับไฟมารนะคะวันที่
ครับ
5 กันยายนนี้แล้วค่ะ
เออ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพอร์ชนะครับพระเอกจากเรื่องไฟมารนั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงวันนี้มาม่านักธุรกิจเลยอะไรยังไง
วันนี้ก็เล่นเป็นคนรวยสักทีหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ก็
<laughs> หลังจากที่ต้องต่อสู้อะไรอย่างนี้เนาะเออ
ใช่ครับ เรื่องนี้ก็ใช้ต่อสู้กันด้วยอารมณ์
อืม
คำพูดนะครับ
บทบาท character อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าลำบากไหมครับแบบว่า
ก็จริงๆแล้วเล่นเล่นไม่ยากนะครับ เรื่องนี้ก็เล่น เพราะว่ามันบทด้วย dialogue ด้วยบทอะไรอย่างเงี้ยมันส่งนะฮะใช่
อ่ะฝากละครเลยแล้วกันเนาะ
ครับผมยังไงก็ฝากละครด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องไฟมารนะครับ
เออ
ก็วันที่ 5 กันยายนนี้ก็ on air แล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าอยากดูละครดราม่านะครับ
ครับ
สนุกสนุกนะครับ
เออ
ก็ต้องติดตามไฟมารนะครับ เพราะว่ารับรองว่าไฟมารนี่แรงแน่นอนครับผม
โอ้โห เป็นยังไงบ้างนะครับ บอกแล้วว่าวันนี้บรรจุละครไว้ถึง2เรื่อง2รสกันเลยทีเดียวนะครับ สื่อมวลชนก็คับคั่งเป็นธรรมดานะครับ แถมนักแสดงนะครับ ยังคับคั่งกันอีกเลยครับ คุณผู้ชมบอกแล้วนะครับ ว่าใครนะครับที่สนใจละครเรื่องไฟมารนะครับเขาจะ on air ทางช่อง7สีนะครับในวันที่ 5 กันยายนนี้นะครับ แต่ละครเรื่องร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวงนะครับกำลังถ่ายทำอยู่ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนที่จะลากันไปนะครับออฟต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับอย่างผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าโมโคเซ่นะครับชุดเครื่องนอนกันไรฝุ่นลิตเลและสุดท้ายนะครับอย่าลืมติดตามชมออฟฟี่ในช่วง PR พาเมาครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ